สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวลัคนาผาภูคำเลขที่ สิบแปด ค่ะ
ดิฉันนายกิติพงศ์กองทรัพย์เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
ดิฉันธนทองดาบสมศรีเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ
พวกเราแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ วันนี้จะมานำเสนองานเรื่องปฏิกิริยาเคมีการสลายตัวของผงฟูนะคะ
ส่วนผสมของขนมแล้วนำไปนึ่งหรืออบ ผงฟูจะสลายตัวเป็นแก๊ส ซึ่งพยายามแทรกตัวออกมาทำให้เกิดเป็นโพรงอากาศอยู่ในอาหารหรือขนมค่ะ
ขนมซึ่งมีลักษณะพองฟูขึ้นใส่ในน้ำต้มผัก ทำให้ผักมีสีเขียว เมื่อผงฟูได้รับความร้อนมากกว่าเจ็ดสิบองศาจะค่อยๆสลายตัวไปเป็นโซเดียมคาร์บอเนต
น้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ ปฏิกิริยาการละลายตัว นี้จะเกิดขึ้นได้เมื่ออุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ องศา พวกเราขอจบเสนองานลงเพียงเท่านี้
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ